สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่โฟนตุง Channel นะครับไปดูเลยดีกว่านะครับ3คู่ที่น่าสนใจในค่ำคืนวันนี้จะมีทีมไหนกันบ้างไปติดตามกันได้เลยครับ เอาละครับทีมแรกที่อยากจะให้เชียร์กันในค่ำคืนวันนี้ครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่าง PSV Eindhoven ไปได้เลยครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมอย่าง Rangers FC นะครับซึ่งเกมนี้นะครับเป็นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วก็เป็นเกมเพลย์ออฟนัดที่2นะครับหลังจากที่คู่นี้นะครับเจอมาเกมแรกเสมอ2-2นะครับก็ถือบอลสูสีแล้วก็ใกล้เคียงเป็นอย่างมากนะครับวันนี้นะครับทีมอย่าง PSV นะครับตัวหลักๆก็น่าจะสามารถลงเล่นกันได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นทางคอดี้กักโปนะครับนักเตะอย่างพวกทางซานการเร่รวมไปถึงลุคเดยองนะครับสถิตินะครับในช่วงหลังลูกทีมของรุดฟานนิสรอยก็ทำผลงานได้ดีเลยครับ8เกมหลังสุดลงเล่นทุกรายการพวกเขาไม่แพ้กับใครนะครับเช่นเดียวกันนะครับทีมอย่างเรนเจอร์ FC นะครับ5เกมหลังสุดก็ไม่แพ้กับใครเหมือนกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับถ้าเราไปดูสถิติย้อนหลังนะครับในการเล่นรายการนี้สถิติในบ้านที่ฟิลิปสตาดิโอนของ PSV นี่ถือว่าดีมากครับ5เกมหลังสุดไม่แพ้กับใครนะครับส่วนสถิติของทางเรนเจอร์นะครับไปดูนะครับในเรื่องการออกไปเยือนในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ12เกมหลังสุดพวกเขาไม่ชนะใครเลยแม้แต่เกมเดียวนะครับดังนั้นเกมนี้ครับเลือกเชียร์ทีมเจ้าบ้านอย่าง PSV ไปดีกว่านะครับเชื่อว่าเกมนี้พวกเขาน่าจะเก็บชัยชนะได้นะครับ ทีมที่2นะครับที่อยากจะให้เชียร์กันในค่ำคืนวันนี้นะครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างดินาโมซาเกร็บจากโครเอเชียไปได้เลยครับวันนี้จะเปิดบ้านรับการเยือนทีมอย่างโบโดกลิมนะครับคู่นี้นะครับถือว่าเกมแรกเจอกันมานะครับปรากฏว่าเป็นทางโบโดกลิมนะครับก็ชนะไป 1-0 นะครับดันเกมนั้นเล่นกันที่นอร์เวย์นะครับส่วนในวันนี้นะครับทางทีมอย่างดินาโมซาเกร็บก็พกสถิติที่ยอดเยี่ยมมานะครับ21 เกมหลังสุดในการลงเล่นทุกรายการพวกเขาแพ้คู่แข่งไปเพียงแค่เกมเดียวนะครับเกมเดียวที่แพ้ก็คือการแพ้กับโบโดกลิมในนัดที่แล้วแหละครับส่วนสถิติในบ้านของพวกเขานะครับย้อนกลับไปดูนะครับ25 เกมหลังสุดทุกรายการในบ้านตัวเองนะครับสถิติยอดเยี่ยมมากครับพวกเขาไม่แพ้กับใครนะครับดังนั้นเกมลักษณะแบบนี้นะครับสูสีใกล้เคียงเป็นอย่างมากนะครับผมก็เชื่อว่าทีมอย่างดินาโมซาเกร็บเกมนี้พวกเขาน่าจะกลับมาได้กลับมาเล่นในบ้านเกมนี้นะครับก็เชื่อพวกเขาน่าจะพลิกสถานการณ์ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้นะครับดังนั้นเกมนี้นะครับซื้อผลงานการเล่นในบ้านที่แข็งแกร่งของทางดินาโมซาเกร็บไปดีกว่านะครับเล่นในบ้านเกมนี้เชื่อพวกเขาจะเก็บชัยชนะได้นะครับปิดท้ายในค่ำคืนวันนี้นะครับทีมที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างนิวคาสเซิลไปได้เลยครับวันนี้จะเล่นฟุตบอลรายการคาราบาวคัพรอบที่2ครับจะบุกไปเยือนทีมอย่างทรานเมียโรเวอร์ทีมจากลีก2ครับสำหรับนิวคาสเซิลนะครับเปิดฉากฤดูกาลนี้มา3นัดก็ถือว่าทำได้ดีเลยครับไม่แพ้กับใครในพรีเมียร์ลีกครับแล้วก็เกมล่าสุดเพิ่งเสมอกับแมนซิตี้มา 3-3 ด้วยก็เรียกได้ว่าตอนนี้นะครับความมั่นใจของนิวคาสเซิลมาเต็มครับตัวหลักๆในวันนี้ก็อาจจะมีการ rotation กันบ้างนะครับแต่ก็เชื่อว่านักเตะอย่างพวกจาคอบเมอร์ฟี่นะครับจามาลลัสเซลนะครับคริสวูดรวมไปถึงนักเตะอย่างไรอันเฟรเซอร์นักเตะพวกนี้น่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับวันนี้บุกไปเยือนทีมอย่างทรานเมียโรเวอร์นะครับเปิดฉากฤดูกาลนี้มาไม่ค่อยดีเหมือนกันนะครับตอนนี้อันดับตารางคะแนนในศึกลีก2พวกเขาเป็นทีมท้ายตารางนะครับดังนั้นเกมนี้นะครับเชียร์ทีมอย่างนิวคาสเซิลไปดีกว่านะครับเชื่อว่านิวคาสเซิลจะบุกไปชนะและจะชนะมากกว่า1ประตูด้วยครับเอาละครับ3ทีมที่อยากจะให้เชียร์กันในค่ำคืนวันนี้ครับก็มีทีมอย่าง PSV Eindhoven นะครับมีทีมอย่างดินาโมซาเกร็บและปิดท้ายที่นิวคาสเซิลนะครับ สำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับโฟนตุง Channel ในทุกๆช่องทางด้วยครับวันนี้ผมโฟนตุงลาไปก่อนสวัสดีครับ